นะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมอ่า Garry's Mod ครับ จากครั้งที่แล้วเรามารีวิวปืนนะฮะ วันนี้เราจะมาลอง ซ้อมรบ ใช้ใช้เขาใช้คำว่าซ้อมรบแล้วกันนะฮะ วันนี้เสียงไม่ค่อยมีฮะเมื่อเช้า มี เหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นภายในช่องจมูกนิดหน่อย อุ้ยล่วงลูก โอเค ก่อนอื่นเราต้อง สร้างฐานกันก่อนนะฮะ General อะไรดี นี่เป็นไง เล็กไป อันนี้เป็นไง โอเค ต้องปิดทางเข้าฮะ จึ๊บ ตัวเชื่อม จะเชื่อมได้ไหมเนี่ย ไม่รู้เชื่อมมาแล้ว เย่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 เรียบร้อยครับ เพื่อกันความผิดพลาดเราจะ <coughs> โอ้ โอ้ย เสียงไม่มี เราจะ เรียกว่า ทำ ผู้ช่วยข้างบน ครับ อืม ไงดีวะ โอเค เดี๋ยวนะ สาม โอเค นิดนึง โอเค ใช้ได้ สามจะพอไหมเนี่ย สี่ สี่เลยก็ได้มั้ง จุก ป๊าบ สุดยอด โอเคครับ โอเค ก็ อึบโอเค สุดท้ายครับ อิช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  โจไกลไป ไกลไป โอเค ตัวเชื่อม อืม ตืดตืด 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 โอเคครับผม ต่อไปเป็นการใส่ ทหาร <coughs> ครับ ใครปืนหนักๆ ปืนหนักมาก คนนี้ปืนหนักมาก หนักที่สุด ใครมันปืนแรงๆบ้างเหล่านี้ อีอี ครับ จุงอ้อ ทดสอบสิครับ เห็นกันไหม ไอ้เชี่ยไม่เห็นกูอ๋อเห็นเห็นมันเห็นโอเค แล้ว ทะลุ ทะลุ เดี๋ยว โอ้ย ไม่ทำแม่งแล้ว เก็บ รู้สึก แย่ ต้องอิกนอก่อนครับ ไปเตรียมทหาร ก่อน ครับ ตรงไหนดีตรงไหนดีกว่า เออ โอ้โห ความสว่างเป็นศูนย์ Illuminati ไม่เกี่ยวโอ้กว้าง แสงหรือโคมไฟวะโคมไฟโคมไฟ โอเค โอ้โห สว่างไม่ถึงครึ่งห้องเลยครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ อืมเอ๊ะข้างในมีอะไรบ้าง ว้าวโอ้ รู้สึกงงกับแบบแปลนตึกมากเลยครับ โอ้ยอย่าอย่าปิดไฟ หืม อืม อืมช่วยได้เยอะครับ ช่วยได้เยอะมาก เอา ผิด ต้ม เหมือนล่าท้าผีเลยครับ ใช้ได้อยู่ครับ กล้อง กล้อง ฮึบ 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 เฮ้ย ตกใจ มองไม่เห็นอะไรเลย หายไปไหนเนี่ย ทะลุแมป เฮ้ยชึบ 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 โอ้ย หลุดแมปอีกแล้ว โอ้ โอ้โห โอเคครับ โอ้โห มืดเลย โอ้ แต่แปะ โอ้โห มืด เอาใหม่ใหม่ ไม่ใช่ไงวะ เอานี่ โอ้ย หลุดแบบสามร้อยห้าสิบสี่รอบ ไม่ใช่วะ เฮ้ย กลับหัวอีกวะเนี่ย ทำไมมัน แปลกๆ เฮ้ย ผมว่าแปลกๆนะ เฮ้ย ยังไงงง ลงไปมันต้องไงเนี่ย ไม่เห็นผนังเลย อ๋อ เปิดไฟสิครับ เออ โอเค โอเค พอให้อภัยได้ จุ๊บ กล้องอยู่สูงมาก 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 ไม่เห็นอะไรเลย ปิดไฟ โอเค ปลอดภัย มองไม่เห็นตัวเองครับ เอาแต่ละ ครับ ไปเดี๋ยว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  ไปที่อื่นดีกว่าครับ ทางออกอยู่ไหน อ๋อ เราต้องติดบอกทางออกครับเดี๋ยวหาไม่เจอ ไฟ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 แสงสีแดง สีเขียวดีกว่า เราไม่เห็นเรื่องตรงนี้นี่หว่าอันนี้อันนี้อันนี้เออเออสวย สุดยอดครับ ไม่เห็นไฟถนน งง ตัวอยู่ไหนเนี่ย <coughs> ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ เฮ้ย อืม ไร้สาระครับ เฮ้ยเมื่อกี้ติดตัวประตูไม่ใช่เหรอ เฮ้ยสับสนทิศแล้วกู เฮ้ย อ๋อ จุง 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 ประตูไหนวะ ติดแม่งทุกประตู เออ อืม อ้าว อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ เข้าใจแจ่มแจ้งนะครับผมใช้ปุ่มซ้อน แหม่ ต้องปรับใหม่ครับ ใช้ปุ่มอะไรดีวะ นี่แม่งเลย เออ เออเอา เยส ทุกประตูทุกประตู ยังงง โอเค ประตูใหญ่ ประตูใหญ่ สองสามโอเคครับ อ๋อโอ เค เห็นทุกประตูเลย ปิดไฟเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟเย่เย่เย่พอเลิก เรามาวางทหารกันครับเปิดไฟสิวะเปิดเปิด วางซ้อนๆกันไปเลยไม่ต้องกลัว เยอะจัง จะแหลกไหมเนี่ย ข้างบนมันน่ายิงทิ้งจังครับ ลบ ปืนใหม่ จุง เก็บ โอ้ มันมีลูกสะท้อนด้วยวะ เปลี่ยนปืนก็ได้วะ ช็อตกัน โอ้ เอาของบายบอลมา อย่าขวางเด้ ขอทางผ่านหน่อย เออ เก็บเก็บเราต้องใช้กระสุนจากใคร อืมเก็บ โต๊ะอื่นบ้างครับ เยอะไปไหม ไม่เป็นไรแหลกก็ช่างมัน วันนี้เรามาดีครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับมาดี ไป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  โอ้โหแม่ง ขึ้นเป็นร้อยเลย แค่นี้ก่อนไหมเดี๋ยว เผื่อมันไม่เป็นไม่เรียกกัน ต่อไปเรามาเรียก เพื่อนเราบ้าง แม่งเลือดเหลือหกสิบเอ็ดกูเอ้ย เฮ้ยชึบ เสกมาตรงไหนน่ะ เออแปลก ไปไหนกันนะ อ๋อวิ่งลง ไม่ได้ลงหรอกโอ้ยลืมปิดทางดี ทำไงดี มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วจะลงแล้วให้มันลงมาได้ สนใจเราด้วยเหรอ อืม แต่ว่า โอ้ยขวางไอ้พวกนี้ ถอยไปหน่อยดิเล่า เอา ได้ยินว่าถอยไหม ล้มเลย เอามา เอายังอีกอะ ต้องอย่างนี้สิ เล็กไปไหมเล็กไป ต้องอันนี้ เฮ้ย เราก็ไปข้างล่างดิ ตรงนี้ตรง นี้ อืม มันเป็นตัวเชื่อมเนี่ย ไม่ใช่ จึ๊บปึ๊บ จึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย ตรงนี้ด้วยครับ ห้ามลงครับ โอเค อือ เพื่อนเรา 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 เอาอีโนออกครับ มองไม่เห็นเลยครับ เพื่อนเรา เพื่อนเรา หนึ่ง สอง เยอะๆครับ
Hi.
เลือกผิด
Doctor Freeman.
หน้าตากบฏจับหมอ
Let me get out of your way.
หนีทำไมวะ กลัวอะไร กลัวอะไรวะ เอ๊ะ ดูหนีได้ตาม งงเลยเนี่ย โอเค เอา โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค ครับ
Doctor Freeman.
นี่ครับ โอเค โอเค หนึ่งกองกำลังครับ แค่นี้พอไหม อื้อหือ แดกได้โล่ อือ โอ้ พอครับ เดี๋ยว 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 ปืน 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 ซ้อม ซ้อม เราจะซ้อมมาแล้วครับ ครับ จะเห็นเราไหมเนี่ย เห็น เอาตัวที่มันเรียกพวกได้ เดี๋ยว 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 ไม่ได้เอาปืน อืม ลูกซองเยอะๆ สไน สไนบอกเดียวพอ พอได้ใช้ กอกสุดแสบ อ่า แมว ยิงยาก อันนี้แล้วกัน อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย เอาปิด อ่า นี่ฉุกเฉิน อันนี้ฉุกเฉินมากๆ ฆ่าตัวตายได้ด้วย เอาเยอะๆ ปืนระเบิดเอาเยอะๆ ครับ โอเค เอาไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องเลือกปืนมาหนึ่งกระบอกก่อนครับ ไม่เอา โอเค ปืนถนัดมือดีครับ เอาขอโทษ โอ้โห มาแล้ว โอ้โห ไอ้ยากระสุนหมด ยิงอะไรนะ โหลด เอ้าไปยิงทำไมตรงนั้นน่ะ ไม่เห็นเลย เย่ ลาไปเนี่ยเอ้ย โอ้ย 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 มองไม่เห็น แย่แล้ว มองไม่เห็น โอ้ย โอ้ย กูโดนระเบิด โอ้ย กูจะตายแล้ว โอ้ย โอ้ย แหลกจังเลย โอ้ย โอ้ย แหลกได้โล่ครับ ยิงไม่สนแล้วครับตอนนี้ ตายแน่เลยว่ะ โอ้ย งง มันมันแหลกอย่างนี้ จะตายแล้ว อ้าย ใครแม่งโยนระเบิดวะ ไอ ไอตืด กูตายเลย ปืนกูหมดเลย เยสเค ล่อช็อตกันไปอีกรอบแม่ง เอ้ย เอาปืนรัวไปด้วย กาดไม่สนชาวบ้านแล้วโว้ย อุ้ย เพื่อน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  โทษโทษโทษ นั่นไง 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 โอ้โห เห็นวิ่งจัดจ้าไอ้สัส ตายดิวะ ว้าย ว้าย กระสุนหมดอีกแล้ว มีใครตามกูมามั้งไหมเนี่ย อ้อย ระเบิด อ้อย โอ้ย งง โอ้โห สภาพ โอ้ย โอ้ย ระเบิด ระเบิดไหน ระเบิด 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 ไม่ไหวอีกแล้ว โอ้ย ฆ่า ใครฆ่ากู ใคร ใคร ใครยิง โอ้โห ทหารมานี่แล้ว โอ้ย ยิงอีกแล้ว โอ้ย ยิงกันใหญ่เลย ไอ้ยาไม่ตาย ตาย ตายดิวะเออ ใช้ปืนพื้นฐานก็ได้วะ โอเคเก็บระเบิด ตามอยู่นั่นแหละ อ่ายังไม่อีกอะ มาดิ อือ อ๋อหลังหลังหลัง โอ้ยระเบิดอีกแล้ว ตายตายสักทีดิว้าย โว้ยสุดยอด พวกกูตายหมดแล้วเนี่ย อืม ตามตามโอ้ยระเบิด โอ้เกือบ ตุบ อย่าตามอย่า ไอ้ควาย อ่ะยังอย่าวิ่งมาอีกยังยังยัง คือ อะไรอะไรอะไร อะไร ออกมาไอ้ห่า คือ ผมไม่ไหวแล้วโว้ย โอ้ ยิงเหรอ หมดยังวะ โอ้ยเอาข้างบนแม่งตายหมดเลย เอ้าหายไปไหนหมดอ่ะ เอาหิวจากพวกนี้ก็ได้วะ หิวหน่อย
Here, have a med kit.
ขอบคุณ โว้ย งงไปหมดเลย เดี๋ยวเราต้องเอาปืนแรงๆฮะ อืมนี่มันระเบิด ไปเผื่อกันดิ ระเบิดแล้ววะ แห่ ตุ่มอ่าฆ่าตัวตาย ใช้ได้ครับ อืมเล่นกับศพกูอีก สนุกไหม โอ้ย ล้างเผ่าพันธุ์แม่งเลย ไม่ไหวแล้ว เยอะโหย นัดเดียวตายครับ อย่าติอย่าอย่าโอ้ยออกมากันหมดแล้ว ระเบิดอยู่ไหนฆ่าตัวตายรอบก็ได้วะ ยิงยิงมาเลยไอ้เจ้า บูม สวยงามครับ สภาพไม่ใช่สภาพคนเลย โอ้โห มันคือนิวเคลียร์ครับ ถ้าใครสงสัยมันคือนิวเคลียร์ มีใครเหลือรอดไหมไหม ควันนี่ดำตื้อเลย มองไม่เห็นเลยครับ เลือดดำใช่ มีใครรอดไหมเนี่ย ถ้ายังมีรอดนี่เก่งอะเนี่ย หมดแล้วครับผม โอ้โห จะได้ว่าเป็นสงครามที่รุนแรงมากครับ สงครามรุนแรงครั้งหนึ่งเลยฮะ สภาพโหโล่งเลยฮะ อันนี้ พูดตรงๆเลยฮะ เหนื่อยมากครับ เป็นการซ้อมรบที่เหนื่อยมากฮะ วันนี้ก็ อ่า น่าจะหมดแค่นี้แล้ว ครั้งหน้าจะมีอะไรมาเล่นใหม่ก็ เดี๋ยวจะ โอ้ เพื่อน โอ้โห ท้าตาย เซ็กซี่นะฮะ จับแก้มตัวเองตายด้วย โอ้ สมพเนิน yes โอเคครับ ก็ ซ้อมรบวันนี้ สนุก แต่ได้ว่าเกือบแพ้ฮะ ถ้าไม่มีนิวเคลียร์นี่ผมว่าแพ้แน่นอนฮะ โอเคครับ เคมากี่รอบแล้วครับ น่าจะยังมี ยังมีใครเลยมันเนี่ย ข้างบนตายไหมครับ อืม ข้างบนรอดฮะ โอ้ย เจ็บ โอเค ไม่มีใครเหลือรอดแล้วใช่ไหม mission complete แล้วครับ เหนื่อยว่ะ วิ่ง เทปปิดคลิปเลยครับ ไม่งั้นไม่มีอะไรเล่นแล้ว อะไรนะ อ๋อ ผู้เหลือรอด จะออกเหรอสิ ไม่ให้ออกหรอก โอเคครับ การซ้อมรบเสร็จสมบูรณ์ครับวันนี้พอแค่นี้ เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับผม